ดอกอิหยังคืองามแท้พ่อแม่พี่น้องหึสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกคนทุกท่าน ดอกอิหยังวะงามแท้ฝากกระหองมาบึ้มบึ้มพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้น่ะเปลี่ยนแนวพี่น้อง
แล้วไม่ขี่ไป
เปลี่ยนแนวเปลี่ยนรูปเปลี่ยนสไตล์
ชีวิตผู้ใหญ่เลย
แบบ
ครอบครัว
จักสิว่าหยังเนาะอื้อแหกกฎบ่วะก็บ่ว่าเอ้อก็บ่แม่น
ไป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 
พี่น้อง สิว่าให้ฟัง
สบายดีพี่น้อง
เป้ยหนุ่มสุดหล่อพี่น้องเอ๋ยอืมขวัญมึงมีคู่แข่งแล้วกูว่า
มีกูแข่งพี่น้องเอ้ย
อืม
สวัสดีพี่น้อง
อืมไปเลี้ยงลูกพู้นมึงอะ
มีคู่แข่ง
พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้เราสิมาขวัญบอกพ่อแม่พี่น้องหน่อยเราสิมาหยัง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้เฮาก็สิมาพากันโค
<laughs> หยุดเราสิมา อันนี้น่ะเป็นสถานที่แบบ เพิ่นดูดวงพี่น้องเอ๋ย
แม่น
เจ๊
มาขอดวงชะตาแหละ
เกิบมึง <laughs> มาพี่เฮ้ยสู่ฟัง
มึงแล้วกูสิเมื่อนำ
<coughs> อืมยืนหันแล้ว พี่น้องเอ๋ยมื้อนี้นะเรามา มาหาแม่หมอพี่น้อง แม่หมอที่ดังที่สุด
แถวเขต
ไชยภูทองกับสองคอน
แม่ แม่น
แถวเขตบ้านเรานี่โอ้ยมีเพิ่นดังกว่าหมู่พี่น้องเอ้ย
สองเมือง ดังกว่าหมู่แล้วก็
แม่น
ดูดวงแม่นที่สุด
แม่นที่สุด
แถวนี้
ก็
ขึ้นชื่อลือนามว่าซั่นซะ มีชื่อเสียงดัง
เป็นที่เชื่อของหลายๆคนเนาะของหลายๆ
อันนี้ก็ ขึ้นต้นพี่น้อง
เมืองหลายโอ้ยมึงดูวัน
โปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ยังก็บ่เป็นเว้าระบาด อืม
เนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลอันนี้ แต่ว่านางมีนะกูสิบอกให้ฟังประวัติหย่อๆนางมาเบิ่งดวงนะมาเบิ่งนำลาวนี่แหละ ลาวละท้วง ท้วงว่านางสิเจอเนื้อคู่ภายในเดือนเก้าเดือนสิบ
ก็แม่นอีหลีเราเจอกันเดือนเก้าเดือนสิบเลย
อืมเป๊ะ
ตอนน้ำท่วม
นางมีจั่งมาเจอกับอาเฮาพี่น้องเอ๋ย ช่วงเดือนเก้าเดือนสิบอีหลี
อืมเฮ็ดน้ำกระปุ่นไปหม้องน้ำท่วม
เออ
แม่นอีหลีได้ไปไผก็ว่า
อื้อ
นางก็ตอนแรกนางก็บ่เชื่อดอกนางว่าหาก็เบิ่งดวงครั้งแรกนางว่าเดะ มานำหมู่หมู่บังคับให้เบิ่งนางก็เลยเบิ่งก็บ่เชื่อดอกสาร
อืม
สุดท้ายติดอำลำ
อืม
พี่น้องเอ๋ยก็แค่นั้นแหละจักแม่นบ่แม่นแหละ
ความชัวร์ความ
เสิร์ฟๆไว้ อ้าว
ความเชื่อส่วนบุคคล
บักขวัญ บักเน่ามึง พี่น้องเอ๋ยเนาะ
ขวัญ
กดตัวลงที่ห้าพี่น้องเอ้ย
กูเจ็บเด้
เดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามันสิเป็นไปแนวใดพี่น้องเฮาก็หากันมาเทื่อที่สองเนาะเทื่อแรกนะเฮามางานแต่งอ้ายเพิ่นแล้ว ตอนนั้นเด้ที่ ที่ว่างานแต่งแม่หมออิหยังหั้นเดะเฮาเว้าหั้นเดะ เฮาเว้าไปแล้วเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ย บักขวัญ
น้ำหนักขึ้นได้
เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ยสิเริ่มพิธีแล้ว
อืม เริ่ม
อืม
น้ำหนักขึ้นอีก ว่าน้ำพัวว่าโอ้ยก็คือตู้อีกว่ะ
อืม
นุ่งเสื้อตัวใดก็คือเป็นอันขับไปเบิดว่ะอืม
อ้าวคือบ่เปิดทางนี้กะโนะสิเริ่มบัดนี้ อ้าวมีค่ายอยู่นี่แม่หมอ
เห็นเบิดสุคนอยู่บ่
ใส่ค่าย
อืม
ใครถือ
นำเด้อเนาะ
แล้วแต่ลูกหลานที่ใส่เด้อลูก
เงินมา
อ๋อไปซื้อเงินมาหน้าว่ะ
ไผสิเบิ่งลูกพอให้มันเป็นพิธีก็ได้ลูก
แม่ถือ
แม่น
เออ
เงินอยู่บ่
ไม่แค่ไปซื้อเงินมา
ถืออยู่บ่ลูก
ถ้าเราไปซื้อเงินมาอย่างขาย
เอามาเงินเจ้าหนักก็ได้
ผู้บ่าว
นี่บ่เป็นพิธี
เออ
นี่ได้ได้
ผู้บ่าว
เออเอาเอาบ่เป็นหยังลูก
อาศัยไปโลดเนาะ
มาแต่ไอ้ก็มาเลยบ่ได้อาบน้ำอีก
ได้บ่ไปหาเห็ด
ยามเข้าอีกแหน่โม
ได้เจ็บก็เดียว
เอาเริ่มแรกให้วันนี้ได
เอาเอายังมาผิดคันตัวนี้เอายังตัวนี้เออ
ไผวะ
เออนั่นละ
โมแล้ววะเออโมแล้ว
ว่าไงผู้บ่าว
เออว้าวนี่แหละ
กำลังเปิดซ่องใหม่
<laughs>
บ่าวโมเดี๋ยว
โอ้ครับสมัย
ส่องบ่าวโม
โดยเอา
วันเดือนปีเกิด
เกิดวันจันทร์
เกิดวันจันทร์เนาะอ่าอายุจักปีลูก
แล้ว สิบเอ็ด
เจ้าเอ็ดปี เกิดวันจันทร์เจ้าเอ็ดปีชื่อโม่เนาะ
แล้ว
นามชื่อผู้หญิงเนาะ เอาและจุดประสงค์โม่อยากเบิ่งแบบใดมื้อนี้แม่สิได้ถามเด้อ
อ๋อ
เออเบิ่งแบบใดลูกการงานการเงินผัวผัวเมียอิหยังก็เว้ามาลูกเอ้ย
นั่นแหละ
อืม
เออ
นั่นแหละการงานการ
การงาน
แม่ก็บ่จักนำโต
เงินนี่แหละ
การเงิน
เห็นว่าอยากได้เมีย
เนาะ
โล
เออ
อืม
อยากได้เมียบ่จัก
แน่
<laughs>
อยากได้เมียก็บอกว่าอยากได้เมียได้เฮ้ย
เนื้อคู่บ่
ขวัญยับเข้าอีกแหน่ยับเข้าอีก
เจ้า เอาแม่สิได้อธิษฐานก่อนเนาะลูกเนาะ
แม่นยับเข้ามา
เอาแม่
โอเค
อยากเข้ามาอีก
สาธุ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 พระบิดา
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
ของเอ๋ยมาจากคุณพระเจ้าของพระปะปะโคจากคุณเดชตาลิสิกวันจันทร์อายุพุทธศาสนาปีขอพระราชปัจจุบันที่ดีชะตาของเพิ่นขอพระบิดาเจ้าทรงนำหน้าพระทางสำหรับในการทำพิธีในวันนี้ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของเทพเทวดาทุกสิ่งทุกอย่างขอคงอย่าถือเป็นกรรมอย่าทำเป็นโทษสำหรับในเวลานี้ลูกเองกับผู้ว่าสิเหตุใดสิเกตใดปลดใดลูกหลานในห้องมาความเย็นขอพระบิดาเจ้าทรงนำหน้าพระทางมาพิปะพะปะขะเผยเพิ่นเผยแจงกระดาเผยขาวคือเดือนสำหรับในการบอกกันจาดวงชะตาลานชายที่แม่สุขาวโมสำหรับในเวลานี้นกใส่เก้าเท่าใส่หัวคุณของเทพเทวดาขณะที่พอจบสิ่งนี้ในพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเถิด <coughs> เอาตัดให้ให้แม่
ตาโม
อืม
อืม
อย่างง่ายเด้อ
อืม
อืม
ตามที่เบิ่งดวงชะตาเพิ่นเนาะสำหรับชายคนนี้อยากเป็นคนขี้อายเด้อลูกเด้อ
เออ <laughs>
อยากเป็นคนขี้อายลูกเอ้ยพยายามเด้อลูกเด้อนักแหน่ในความบอกความจาเด้อ
อย่าให้อายแล้วบอก
อ๋อ
เออบ่ให้อายได้จักหน่อยอยากได้เมียก็บ่กล้าเว้าน่าสิบห้าแต้มชะตาราศีมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูเด้อลูกเด้อราศีขึ้น คนวันจันทร์โตเป็นคนลักษณะเชื่อคนง่ายลูก
อ๋อ
แม่
เด้อสองมาหักคนอื่นกว่าตัวเองนี่ไพ่สิบห้าแต้มนี่เออ ดวงดีในไพ่นี่ไพ่สวรรค์ตัดมาคือว่างาม
อืม
เด้ออ้าวจุดประสงค์โมอีกทางจังไดบัดนี้
อืม
อ้าวว่าได้แม่บ่จักใด
การเงินการงานนั่นแหล้ว
เออ
การเงินการงาน
การงานเนาะย้อนมาใส่ดวงบัดนี้ย้อนมาใส่เรื่องการงานการเงินดวงชะตา
โดย
ตอนนี้โมตกอายุสิบเอ็ดบ่ลูก
โดย
สิบเอ็ดปีสิบเอ็ดปีสับยังบ่อยากถึงปานใดเด้อลูกเด้อ
แม่
สิบสามปีสับสิไพ่นักไพ่เซดวงชะตาเฮ็ดน้ำข้นขึ้น
เออ
แต่ช่วงนี้บ่ค่อยขึ้นปานใดแต่อีหยังก็ตามบ่ถอบุญบารมีให้เจ้าสร้างบุญทำทานหลายๆเด้อและในนี้คันตามที่เบิ่งนี่เจ้าเก้ากับหกตกสิบห้าไพ่เต็มได้ได้สิบห้าแต้มแต่มีคนอุปถัมภ์เจ้าสิบห้าแต้มแต่เว้าขออนุญาตว่าคันล้านสิเพิ่งตัวเองน่ะเพิ่งบ่ได้ลูกเอ้ย
โดย
รักเจ้าบ่แน่นเด้อคันรักแน่นบัดนี้สมบูรณ์เฮ็ดหยังเจ้านี่คือขน้อยแนะนำว่าให้เอาคำว่าหยังอายเอาออกซะอายนะอายหัวไผบ่ต้องอายไผนะเว้าตรงๆโลดลูกเอออยากกินผักที่ก็ให้ว่าผักซี่ลูกอยากกินผักกาดก็ให้ว่าผักกาดอันนี้สิอมเอี้ยวอยู่มันบ่ได้เด้
เออ
อืม <chuckles>
ออันนี้คือดวงของโตตัดนี่เรื่องเงินบัดนี้เงินโตนี่เขาว่าใส่สิบเอ็ดปีสับยังบ่ถึงลูก
เออ
อ๋อ
เศร้าหยังเศร้าสามลูก
โดย
เด้อเศร้าสามปีคือผ่าสวัสดิ์ตัดมานี่อุดมสมบูรณ์เจ้านะเออบ่มีหยังที่จะคะแต่มันมาพิษเด้อลูกเด้อเจ้ายังเฮ็ดบุญบ่ถึงเดี๋ยวนี้แม่นี่แต่น้ำให้สร้างบุญทำทาน
โดย
เด้ออ้าวฮู้เรื่องหยังบัดนี้
เนื้อคู่ เนื้อคู่
เรื่อง
อาเชเนื้อคู่นะ
เรียกคุยเลยสบายดีพี่น้องวันนี้ก็มี
เนื้อคู่เด้อบาดนี้เออ
อ้าว
แม่นบ่
อ่า
ฮะ
ถือเลย
ผู้บ่าวโม่เนาะมา
มึงก็ซาวเอ็ด
ถือละ
เบิ่ง
มึงอะมึงเท่าใด
ไพ่นำ
อ้าว
เอานะ
แม่หมอแก้วกลางหน้า
อ้าว
ข้อสาม
เนาะแล้วก็มีทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นมานำ
อ้าว บังคับอยากรู้เรื่องเมียเนาะลูก
นะ
สิอยู่ทางใดบ่
เด้อว่าสิอยู่ทางใดเนาะ
โอ้พี่น้อง
เออ
อ้าวตัดใจ
ผู้ใหญ่เพิ่นก็เชียร์อยู่
ชีวิตปีนี้บ่เนาะ
เชียร์หลานชายเพิ่น
เออ เนื้อคู่สิมาตอนใด นี
โดยโดย่ตอนใดเนาะเออ
สิมาหลอกมาจริงใจบ่
อ๋อ
ตามที่เบิ่งดวงชะตาโตผ่าสวรรค์ตัดมาเป็นคนใกล้เด้อลูก
เย้
เด้อแต่ส่วนหลายผู้ใหญ่อุอุนูนให้อีกเลยนี่นี่
อ๋อ
สำหรับโตหักห้างได้ลูก
สงสัยแม่อยู่เลือกให้นี่นะ
อืม
อืม
งามลูกเอ้ยงามไพ่ขึ้นคู่ได้ลูกแต่ว่าโตสร้างคู่ในช่วงอายุสิบเอ็ดกับสิบสามเด้อสิบสองห้ามสร้างเด็ดขาด
โดย
สิบสองมันเป็นเลขขีกสองโตโซนกันลูกชะตาตกโลยเด่งกับแก่ดวงชะตาจะบ่ได้อยู่เฮือนอยู่หั่งเด้อเจ้าห้องเฮือนเดือนอากาศดวงชะตาจะบ่ได้เป็นเฮือนความหมายนะและในนี้เพิ่นตัดให้มีแต่สิบเอ็ดกับสิบสามแมนโมสร้างได้เด้อครอบครัวเออดวงโตนี่เขาว่าใส่เป็นคนใกล้ลูกแนนนะเด้อบ่แม่นคนไกล
อืม รีบเอาโลดซะ ซาวเอ็ดล่ะ
จะได้มันสิกายน่ะเนาะเจ้าสองปีน่ะชูอดบ่ได้
<laughs> แม่น อืม
อ้าวได้บัดนี้ต้องถามได้ถามบ่ถามแม่บ่บ่จักได้เฮ้ย
อิหยังบัดนี้ ฮึ สิถามหยัง โอ๊ย
เบิดแล้ววันนี้เบิดแล้ว
เบิดแล้วซั้น
ซื้อหยังโตซื้อควันบ่ลูก
คนขาวหรือคนดำว่าไปเลย คนขาวคนดำ
จังแนมเห็นหรือบ่
เออ
หักมีอยู่ดอกบ่ต้องคิดดอกยามนี้ไผงาม
คนไกล
เพราะว่ามันแต่ตอนพี่แต่ว่าเรายังน้อยเออเพิ่นยังยังยังน้อยอยู่
อ๋อแม่นแหละ หาก็ยี่สิบเอ็ดปีหนึ่ง
ตาละสีก็ยังว่าซ้ำนี่
อืม
แต่ว่าถ้าว่าดีบ่น่ะดีดวงโตน่ะมันแบบว่าเฮ็ดน้ำข้นช่วงนี้บ่อยากค่อยขึ้นก็ย้อนดวงเฮาบ่ทันถึงแล้วให้โตนักแน่ละคำอายบัดนี้ที่พระสวรรค์ว่ามาให้โมตัดออก
ถือโตะอายน่ะ
เด้อ เออให้ตัดออกได้ลูกคันคันอายเนี่ยมันเฮ็ดหยังบ่อยากขึ้นได้ลูกให้เอารักให้มันแน่นอืม
ถือกับ แม่นอะไร
อืม
อ้าวอย่าพูดนะได้เบิดบ่
หึ โอ๊ย จะมาเบิดไวแท้ โอ๊ย
ไปสิเบิ่งตัวไปเบิ่งบ่ลูกนะ
ทวนอยากเบิ่งเบิ่งมาได้สิเบิ่ง
ไหนบ่
ได้แม่สิตัดให้
เบิ่งในคันเดียวนะบ่
ได้ได้
โอเค เบิ่งโลดขวัญ
อืม
เด้อ
อืม
<chuckles> ให้หมอจัดการให้
อ้าว อ้าวแม่ถามก่อนเกิดวันหยังลูก
มันพูด
จักปีนี่
เศร้าเศร้าสาม
เจ้าสามชื่อหยังชื่อหยังขวัญอ้าวตัดอืมหมอนี่ก็เอาน้ำผู้หญิงมาใส่เลย
ขวัญ
อืม
อ้าวตัดเบิ่งเนาะดวงขวัญสิเป็นอะไร
อืม
สำหรับชายคนนี้สตาร์ราศีเป็นคนอ่อแอเด้อคำอ่อแอเป็นใหญ่เด้อสำหรับโตหยอกตั้งลีลีตั้งหยอกเด้อลูกเด้อ
แม่น
เออ
บ่ได้รู้จักกันมาก่อนเดะพี่น้องเอ๊ย
สามกับเก้าสิบสอง สตาร์ราศีโตนี่สั่งลูกผู้ขึ้นลูกเอ้ยเด้อโตมีคนหักร้ายในไผ่นี่เด้อว่าข้อญาติว่าหัวงอกหัวดำหัวหยังดีเบิดกับโต
บ่ได้รู้ บ่ได้รู้จักกันมาก่อน อ๋อ
แม่น
โตคบ
อืม
แม่น
คนได้เบิดลูกเด้อ
แม่
อ๋อ
แต่มานี้บัดนี้ควันนี่ให้ถือคุณแม่เป็นหลักลูก
เด้อ
เด้อเอาคุณแม่เป็นหลักทางมีดีได้บ่ทุกข์บ่ยากบ่ขาดบ่เคินสองมาคนคือโตในตกน้ำบ่ไหลตกไผ่บ่ใหม่เด้อสำหรับโตเรื่องใจบัดนี้ลูกเรื่องใจยังอย่าให้คนอื่นอิ่มตัวเองหิวเด้อเตือนเด้อก็มาให้ตัวเองตัวเองอิ่มมันแน่เด้อเพราะว่าตัวในส่วนร้ายนี่หมู่เอาไปก่อนก็บ่เป็นหยังใจตัวมันจะเป็นแบบนี้เด้อ
แม่นแม่น
เรื่องดวงตัวนี้คือว่าแม่สรุปว่างามลูกเอ้ยซ้ำนี่คือว่าบ่ต้องต่อต้องเติมพอเป็นไปได้ลูกซ้ำนี้แต่มาย้อนเด้อบัดนี้ย้อนตรงใดตรงที่ว่าเวลารับเวลานอนเด้อลูกเด้อสำคัญที่สุดดวงชะตาให้ตั้งนะโมสามจบแล้วให้เจ้าเอิ้นหาเพราะว่าเรื่องนี้คำว่าบางคนเนาะว่าเรื่องไสยศาสตร์ลูกเด้อบางคนก็สิเชื่อลูกบางคนก็บ่เชื่อมันเป็นเรื่องของบุคคลน่ะนะเด้อแต่แม่เน้นนักว่าอยากให้ดวงอยากให้ขวัญบ่เฮ็ดแหละคันขวัญเฮ็ดนี่มีวี่แวว
แม่น
ตั้งนะโมสามจบ
เด้อ
ก่อนสินอน
ก็ของรักษาเราหั้นแหล้ว
เอิ้นหาแนวสิ่งดีๆบ่
อืมว่าได้สิ่งดีๆแล้วเอิ้นเอาลูกเอ้ย
ของรักษาเราหั้นแหล้ว
อืมว่าเฮาถือหยังแม่นล่ะวะ
ก็เราถืออยู่หั้นเด้
เออ
อืม
อือ
อ้าวว่าแนวใด ขวัญยังหูหยัง
การเงินการงาน
การเงินเมื่อกี้นี่การเงินบ่
บ่แล้วเฮ้ยบ่เรื่องดวง
การเงินการงานบัดนี้นะ
เออเอาบาดนี้
เอาตัด
การเงินการงาน
การเงินการเงินกับการงานเนี่ยหรือว่า
จ้า เช้าสามเนาะส่วน
อืม
สร้างยู
YouTube อยู่เห็นตอนนี้นะ
YouTube นี่แหละว่ามันสิ
โดย
เป็นแนวใดเนาะมันสิผ่านหรือบ่ผ่านหรือว่ามันสิ
มันสิดีขึ้นบ่หรือ
รอดไปแนวใด
เจ้า
จั่งใด
สิดีขึ้นบ่นี่แหละ
อืม
เอาเบิ่งในลายมือเนาะเอา
เราอยากเบิ่ง แม่น
อืม จักเท่าใดปีแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นอันภาพแบบนี้ <laughs>
เดี๋ยวมาย้อนใส่เนาะการเล่นภายนี่เนาะว่าเฮาสิ
แม่น
โอเคบ่ สิบแปดแต้มยังขาดอยู่สองแต้ม เด้อ
โดย
ยังขาดอยู่สองแต้มพัดย้อนให้ให้นักแหน่นขึ้นหน่อยหนึ่งคือเขาน้อยแนะนำให้ร้านเพิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บัดนี้ เพราะว่าใจตัวนี้เขาบอกใส่ภายหนึ่งคือเขาน้อยเว้าแต่จะบิดว่าอยากเอาความอ้อแอเป็นใหญ่ลูก
มันอ้อแอ้หลาย
เด้ออ้อแอลาย
แม่นแม่น
และเจ้านักแหน่นไปภายนี่เจ้าไพ่เจ้าจะเต็มบัดนี้สองกับแปดตกสิบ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 เอ็ดไพ่เจ้าเดินขอเพียงแต่ร้านเพิ่มขึ้นลูก
อ้อแอ้คืออะไรขี้เล่นน่ะพี่น้อง มันขี้เล่นน่ะ
เพิ่มขึ้นหน่อยหนึ่ง
มันมักเล่นหลายกว่า
ในการการการที่ว่าตัวต้องเอาใจวัดแล้วบัดนี้เด้อ
ต้องเอาจริงเอาจัง
มีแต่ยังอันนี้มีแต่เว้าข้อยันกินตังนี่ขี่ตังเศร้าอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดกูก็เซยอยู่พิพิธภัย
อ้าว
นะนะเด้อลูกเด้อมีแต่แม่แนะนำเท่านั้นมาย้อนใส่ทรัพย์บัดนี้ลูกมีทรัพย์ลูกอยากเล่นหลายเด้อ
อ้าว
มีหาอยากเล่นหกลูกเอ้ยระวังแน่ทรัพย์อยากยังอยากอยากออกเกินดวงอะไรเขาเอาพิษอยากออกเกินแห้งแห้ง
อืม อ้าว
โดย
ตัวอยู่ในเลขหกพันออกเลขเจ็ดเอาไปมาติดลบซ้ำ
มันแม่นอยู่บ่ขวัญ
เด้อ อ้าว
แม่นแม่
<laughs>
มาไหนไหนบาดนี้
ใหญ่วะใหญ่วะ
ก็มันแม่นเนาะ
ถูกเบิด ถูกเบิดพี่น้องเอ้ย
เออ ถูกเบิดติ
คือเบิร์ดแต่ควัน
แม่นถูกเบิด
อ้าว
แต่แท้เราบ่ได้รู้จักกันกับเลาได
ลูกไปเล่นยัง
เออ สิบอกให้
เล่น เล่นเล่นยังกะฮู้แล้วว่ะเออ
เออ นั่น <laughs>
เราจะเบิ่งแน่ว่า
เอาก็บ่จัก
เราจะเบิ่งแน่ว่า เรื่องลูกเรื่องหยังนี่ได้บ่
ได้ลูกเอาจุดประสงค์อยากฮู้ได้ได้กับลูกเอา
ลูกเมียบ่
ลูกสิได้เพิงบ่เมียนี่ผู้นี้นะ
แม่นลูกแม่ สิได้
เออจั่งซั้นจั่งซี้
โดย เออ
เออ
เอาตัดใจลูก
เนื้อคู่กันแท้บ่
โดย
สิแม่นเนื้อคู่กันแท้บ่หรือว่า
โดยเอาว่างลูก
โดย
เอาแม่สิถามก่อน ลูกเจ้านี่หญิงหรือชาย
อือ ยังบ่ทันรู้
ยังบ่มีแม้ว่าว่าแม่สิถามแต่ว่ายังบ่ทันมีแม่นบ่
กำ กำลัง
กำลังถือพา
ถือผ้าหาเดือนโดย
เจ้าโดยและแม่สิถามใส่เมียบัดนี้เมียมีนามชื่อว่าหยัง
มวย
ชื่อมวยเนาะลูกเออมวยนี่เกิดวันหยัง
อันนี้
เอ้า
อืม เอาอาที่แม่สิถามแบบนี้คันว่าคันว่าเจ้าจำวันเกิดเมียเจ้าบ่ได้ลูก
โดย แม่น
แม่สิถามว่าโมนี่อายุเท่าใดมวยบ่
หมวย
เออมวยนี่อายุเท่าใดป่าวะ
เศร้าเศร้าเอ็ด
สิบเอ็ดปีเนาะ
เศร้า
โดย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 เอาแม่ตัดใส่เนาะตัดใส่เมียหมอขวัญเนาะขอให้เทวดาเปิดเนาะ
ปีสองพันสิบเอ็ดเด้
อืม
อืม
สองพันสิบเอ็ดหรือสองพันสิบเอ็ด
เช้าเอ็ดเลยเหรอ
ปี
สองพันเอ็ด
สองพันเอ็ด
สองพันเอ็ดสองพันหนึ่ง
อืม
อืมสองพันหนึ่ง
อืม
อืม
อือ หมวย มึงสิแม่นเนื้อคู่บักขวัญบ่ <laughs>
แม่น
เออ
เมียเจ้านะคะว่าใส่ภายหนึ่งดวงชะตาเพิ่นนี่เป็นคนที่ว่าเขาว่าภายหนึ่งแถลงแปลงวัดได้ได้เด้อแต่เป็นคนเก็บกดแต่รักในได้
แม่นแม่น แม่นแม่น
อืม
เออ
เก็บกด
<chuckles>
ชำหนึ่งจับคนคนนี้คันว่าทีมในทีมโลดเอาคือเอา
อา
แล้วก็เป็นคนตรงอีกนะ
อืม
แม่นแม่นตรง
สมมติว่ากูสั่งมึงว่าเขาหยาดเด้อก็คือสั่งคันว่ากูแพงมึงก็คือแพงมึง
โดย อืม อืม
เมียจะเป็นคนตรง
แม่น แม่นแม่น
เด้อ
<chuckles>
พี่น้องแม่น
แต่ว่าเรื่องว่ามั่งมีน้ำกันบ่ไพ่ตัดมาช่องกับหกตกแปดแปดเก้าแปดเก้าตกอยู่ในเท่าไดนี่สิบเจ็ดบ่ลูกสิบเจ็ดแต่ดีสิบแปดเนาะเขาว่าผิดสิบหกบ่แม่นสิบสิบเจ็ด
สิบ เจ็ด
สิบเจ็ดแต้มเจ็ดแต้มคือการเดินด้วยชะตาขึ้นจวนสามจวนสองจวนไพ่เป็นเงินเด้อมั่งมีไดแต่ตัวนี่ร้อยเก่งลูกเอ้ยร้อยเมียเก่งเด้อ
อ้าวไก แม่นบ่ขวัญ
แบบอยากไปใช้บ่ได้บอกลักไปโลดเออ
แม่นพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
มาผู้แล้วเขาจะหาย
ความ บ่ได้คอยบอกบางทีไปถ่ายคลิปเฮาก็สิบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวสิไปเวียกจักหน่อยจักนั่นจักนี่
นะ
อืม
เฮาไปแบบไปดนพี่น้อง
อืม
ทีนี้แล้วบอกเพิ่นว่าถ่าเด้อแป๊บหนึ่ง
เออโดย <laughs> มายอดใส่ลูกเนาะบัดนี้
<chuckles> เออพี่น้องเอ้ย แม่หมอน่ะเพิ่
แม่น
ควันจะฮู้ว่ายิงหรือชายเนาะลูกอ้าว
นยังอั่น เพิ่นยังเบิ่ง
แม่น
แม่สิทำไผ่คืนเด้อว่าผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
ดวงอั่นออนไลน์อยู่เดะเนาะอ้าย เพิ่นบวงเพิ่นเบิ่งดวงออนไลน์อยู่แบบว่า
คือพาในหาเดือนแม่นบ่ลูก
หาก็หาเดือน
เจ้าเจ้า
มีแบบ อิหยังเกาะ ทางกรุงเทพพู้นบ่
อ่า
โอนเงินมาให้เพิ่นเบิ่งดวงให้ ก็หลายอยู่ในส่วนตรงนี้ก็
พูดได้ขวัญผู้หญิงลูกแต่แม่บ่ฮู้ว่าตัวแอนตาซาวเบิ่งยิงหรือชายแม่บ่จักแต่ในไพ่แม่นี่น้ำผู้หญิง
อืม อืม
อืม
คูณบ่
คูณไพ่ซองเป่านะนี่ไพ่ตกสิบเจ็ดแต้มดวงชะตาตัดมาตัดมาตรงที่ว่าสองเจ็ดตกเก้าเก้าใส่แปดตกสิบเจ็ดงามหากได้ไพ่แม่เนี่ยผู้หญิงได้
อืม
โดย
อื
เออผู้หญิงเก้าเก้าเก้าหกสังเกตไพ่เธอถือมาเก้าหกเก้าหกสิบห้าสิบห้าไพ่เต็มไพ่มาเป็นจวนจูขนาดพิษโลโลจวนเก๋อไพ่บ่มีผิดจักหมาวันชินวันพรกันชุโตคอเป็นหันมีหอดโซ่เด้อแต่นี่
ม อืม
แม่นได้
นะชวนลายเนี่ยบ่ค่อยใส่ใจ
เขตเพิ่น
อา
เออ
เขตทองมามีโชคตลอด
นี่โซ่เขาคนคนนี้ถือสับมาสู่สุโต
แม่น
อื
โดย
คาชุโตคอเป็นคือว่าเน้นนักคือวันยังวันศีลลูกวันศีลคือเทพเทวดาใครประตูเงินประตูคำวันศีลคือเทพเทวดาพังยังพังคำอธิษฐานของมนุษย์บอกผู้ใดอยากได้ยังเอ้าบักอันนั้นมันอยากได้ยังโนบักอันนี้มันอยากได้ยังโนและเจ้าสิได้เองได้เด้อคันโตเหตุเป็นเอามันใจว่ายิ่งคนนี้เอาโชคมาสู่โตแบบลักษณะคือว่า
ม
เขาเอิ้นว่าการอัศจรรย์ลูกเด้ออ้าวควันจะหู้ยังบัดนี้
เบิด มีแต่ขอเลขนำโชค
มีคู่
หมอ แม่หมอเอ๋ย
เบิ่งว่า เรื่องพ่อแม่อิหยัง
เอ้า <chuckles> มันยาว
แม่นยาวแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้อง
บ่ถ่ายต่อถ้า ถ้าฟังบัดเลขเด้อพี่น้อง
หรือว่าสิได้เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่อีหลีบ่หรือว่า
ถ้าฟังบัดเลข เป็นแนวใดขวัญ
สบายดีพี่น้องเป๊ะเลยพี่น้องเอ้ย
ถูกเบิดทุกอย่าง <chuckles>
เป๊ะเลยจ้ะ
เป๊ะทุกอย่าง
เจอหมอ
เพราะว่าเฮามาอยู่กับเมียเฮาแรกๆอะ เงินน่ะบ่เป็นตาได้ก็ได้เป็นแสนสองแสน
อืม
แน่
อืม
ถ้าแท้บ่ได้เป็นตาได้ได้
อืม
มาอยู่นำกันครั้งแรก
อ่ามันมันโชคของเขากัน
อืม
อยู่ดีๆก็วึบมาโลด
พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ได้
อ่า นาทีสุดท้ายเนาะ เราก็สิมา อั่น ขอนำแม่หมอเนาะ เลขนำโชคแม่หมอมื้ออื่นนี่เลขไทย
อืม โดยมื้อนี้เลขไทยเนาะ
ที่สิบหกเบย
โดย
ที่สิบหกเนาะมื้อนี้
แม่น
อะไรไว้ว่าเนาะ
แม่นเฮาก็ลืมว่ามื้อนี้วันที่สิบห้า เออแม่นมื้ออื่นวันที่สิบหกเนาะ
อืม
สามตัวมาโลดเอ้า
เลขนำโชคมื้ออื่นนี่เนาะคันเว้าใส่ไผหนึ่งเมื่อคืนนี้เรียกกันเนาะขอคิดหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อคืนนี้ฝัน
ฝันอีก เพิ่นฝัน
หากตามที่เบิ่งนี่คันเลขไทยนี่เขาน้อยเขาบอกตรงเด้อเขาน้อยให้ ห้าศูนย์ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์
ห้าสองศูนย์ เออเขาน้อยให้ตัวนั้น แต่น้ำซัดหนึ่งเขาน้อยให้ขี้เข็บ
โอเคพี่น้อง
น้ำซัดนะห้าสองศูนย์เลขสามตัว
สาวทันก็เขียบแล้ววะ
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์หกศูนย์
เออ
ฮะ
อืมเขาน้อยให้ตัวนั้นเพราะว่าเขาน้อยพันว่าเขาน้อยได้ใส่แหวนเลยเขาน้อยแม่เขาน้อยได้ใส่ตั้งเลยถอดตั้งให้อีแม่ขึ้นแต่ลูกเขาน้อยบอกถอดถอดแว่นให้อีแม่บัดนี้เขาน้อยพันเกี่ยวกับค่ำขึ้น
ขี้เข็บ โดย
เออมีแต่เขาน้อยแนะนำว่า เอ้า
โดย โดย
ไปภายน้ำซะ
โดย
เออ
ห้าสองศูนย์พี่น้อง
คือคือเห็นอยู่คือเห็นความฝันอยู่
โอเคตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆทุกคนที่ติดตาม
ว่าฝันแบบนี้โดย
จากลากันเพียงส่ำนี้พี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า โอเค <laughs>